โอเคค่ะ งั้นเรามาต่อกันที่ชิ้นที่สี่ ของจากของฝากจากเชแพนหมดแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูของฝากจาก King Power กันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นแรกของ King Power และเป็นชิ้นที่สี่จากของฝากนะคะ ก็จะเป็นถั่วเม็ดแมคคาเดเมียค่ะ ในเขาจะขายเป็นกล่องกล่องประมาณนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสาม กระปุกในหนึ่งกล่องจะเป็นเม็ดแมคคาเดเมียหมดเลยนะ กระปุกแรกนะคะจะเป็นเม็ดแมคคาเดเมียธรรมดาเนาะ แบบนี้จะเป็นกระปุกที่สองนะคะ จะเป็นเม็ดแมคคาเดเมียอบเกลือ ส่วนกระปุกที่สามนะคะ จะเป็น เม็ดแมคคาเดเมียอบน้ำผึ้งหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันมันเป็นน้ำผึ้ง อันนี้จะเป็นแบบเกลือนะคะ อร่อย เดี๋ยวเราหยิบมาให้ดู แกะแล้ว คือกลิ่น กลิ่นเหมือนขนมอะไรสักอย่าง เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเม็ดแมคคาเดเมียนะคะ แล้วก็จะมีโรย โรยเกลือโรยอะไรอย่างนี้ เห็นไหม คือก็คือกินเข้าไปแล้วก็เกลือ คือเกลือเลยนะ อร่อยมากค่ะ แต่กินเยอะไม่ได้นะเค็ม อย่างที่ห้าแล้วเป็นอย่างที่สองใน King Power ค่ะ อันนี้เป็น Celebration ถ้าอ่านไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ถนัดอ่านตัวเอียงนะ อันนี้ นี่เลย King Power แน่นอนค่ะ ถ้ามันเหลือแค่นี้ในกล่องอย่าตกใจนะ เพราะว่าวันนี้เราแบ่งไปให้เพื่อนด้วย เขาจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดรสนะคะ เจ็ดรสคือตรงนี้นะ หนึ่งกล่องทั้งกล่องนะคะ จะมีอยู่ประมาณ ถ้าเราจำไม่ผิดมันจะตกลงท้ายด้วยห้า เจ็ด สามสิบห้า สามสิบห้าชิ้นเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แต่ทั้งหมดหนึ่งกล่องนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบสี่แคลค่ะ ไม่เห็นหรอก สามสิบห้าชิ้นต่อกล่องนะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ ประมาณสามสิบห้านะ มันมีเยอะกว่านี้แหละ แต่เราเอาไปแบ่งเพื่อนกินไง อันนี้ก็ของเราไง คือเพื่อนในกลุ่มเรามีอยู่สามคนใช่ไหม เราอีกคนเป็นสี่คน คือกลุ่มที่สนิทมากและมาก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 ถึงมากที่สุด คือบางคนรู้จักกันตั้งแต่อนุบาล บางคนก็ประถมต้น บางคนประถมปลายอย่างเงี้ย คือแบบ อยู่ด้วยกันมานานมากๆแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะจากกันแล้ว ก็เลย แบ่งช็อกโกแลตให้เขา มันมีทั้งหมดเจ็ดรส แล้วก็เลยแบ่งไปคนละเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนาะ ก็เป็นยี่สิบเอ็ด ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้นับเหมือนกันนะ นับแล้วก็ลืม งั้นเรามาดูชิ้นสุดท้ายกันดีกว่าเป็น Topic เลยนะคะ ชิ้นสุดท้ายวันนี้ ก็เป็นของ King Power ชิ้นที่สามแล้วก็ Japan ชิ้นที่ ไม่สิเป็น King Power ชิ้นที่สามแล้วก็ของฝากเป็นชิ้นที่หกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อันนี้คือแบบภูมิใจนำเสนอมากๆจริงๆค่ะ นี่ เปเปโรรอตเต้ค่ะ เปเปโรนั่นเอง ก็ ในกล่องนะคะจะมีทั้งหมดแปดกล่องเล็กกล่องเล็กที่เราคุ้นเคยกันนะ ด้านหลังหนึ่งตรง ด้านหลังเขามีห้าภาษาเลยอะ เนี่ยคือห้าภาษาเห็นไหมที่มันเป็นขาวๆตรงนี้ค่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้า ภาษาแรกนะคะไม่เห็นหรอก E N English แล้วก็ F R French I U I don't know A R อาหรับ T W ไต้หวัน คือรู้ทุกอย่างยกเว้น I U ค่ะ I U คืออะไร I don't know you know I don't know เปเปโรเราชอบมาก จะบอกว่าคือแบบ คือใหญ่ คือใหญ่ ก็คือใหญ่เท่ากับว่ากล่องเปเปโร่ไซส์ปกติอะค่ะสองกล่องต่อกัน ใช่สองกล่องต่อกันเลย เนี่ยมันประมาณนี้แหละ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ แบบใช่ ก็ จะบอกว่าเปเปโร่ควรกินตอนเย็นๆนะคะ ถ้าแบบเอาไปกินโรงเรียนตากแดดนี้กินช็อกโกแลตไล่ไม่อร่อย ต้องกินตอนที่แบบช็อกโกแลตยังเซ็ตตัว ก็ไม่ใช่เฉพาะเปเปโร่นะคะ ก็เป็นเออช็อกโกแลตทั่วโลกเลยที่แช่เย็นแล้วจะอร่อยมากเพราะช็อกโกแลตมันเซ็ตตัวเนาะ โอเคค่ะ ถ้าไงก็วันนี้ก็ซันไปแล้วนะคะ ก็ถ้ายังไง ถ้าชอบการรีวิวคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดไงก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามข่าวสารหรือการรีวิวของซันต่อต่อไปหรือสอนทำอะไรต่างๆ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย